สาวบ้านนอกทอเรือชีวิตออกจากนาบ่ฮู้ว่าลมแห่งโชคชะตาสิพัดสิพาไปจังใดนอจากนาลาทินก้มกราบลงดินกราบลาแม่พ่อหยิบดินใส่หัวแล้วก้าวต่อผ่านตมโบกมืออาลา
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี อีหลาธิดาลาว สวัสดี เอฟ ซี บ้านศรีวิไลทุกทุกคนเนาะ ฟังเสียงแจวแจวมาแล้วเป็นเสียงสดที่ฟังยามใดบ่เบื่อจักเทีย ฟังยามใดก็เป็นพลังให้กับทุกๆคนสำหรับเพลงอ่ะอีหลาเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาเว้าถึงอ่าอีหลาธิดาลาวว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังแหน่กับครอบครัวเพิ่นกับครอบครัวพ่ออ่าศรีวิไลกับแม่ผึ้งไปเจอคลิปของพ่อภูเนาะวันนี้แม่ผึ้งบ่สบายอีหลากะไปเซ็ตโตเป็นโมเมนต์ที่แบบดูแล้ว ดีใจไหมดูดูแล้วรู้สึกว่า เบิ่งหลายรอบเลยแหละ เบิ่งคลิปพ่อภูหลายรอบ เบิ่งแล้วก็โอ้ยอีหล่าคือจังหูจักความแท้ แม่บ่สบายไปเซ็ตตรงเซ็ตโตให้แม่ เอาเป็นจังใดเฮาไปเบิ่งคลิปกัน
ที่ไข่อาหาร
เห็นบรรยากาศแล้วก็รู้สึกดีใจ ดีใจแทนแม่ผึ้ง ดีใจแทนพ่อภูนะ มีเด็กน้อยแบบ คือนางแบบหูจักความแหมนางหูจักความอ่า แล้วก็ไม่จะมีคลิปอีหลาต้มข้าวต้ม ว่าแม่บ่สบายต้มข้าวต้มแต่ขอสองร้อยเพิ่นว่า <laughs> เด็กน้อยขอสองร้อยต้มข้าวต้มให้แม่ผึ้งแม่ผึ้งไม่สบาย แต่ขอสองร้อยเพิ่นว่าอ่า เดี๋ยวเราไปเบิ่งว่าแม่ผึ้งเว้าอีหยังกับอีหลาเกี่ยวกับอ่า เรื่องหยังเป็นจั่งใดเดี๋ยวเราสิมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งเนาะ
ฮะ
เอามาให้กิน
ข้าวเปียกหรือข้าวเปียก
ข้าวเปียกค่ะ
เอาไม่ให้ไผ
มาให้แม่เพิ่งค่ะ
เอาไม่ให้พึ่ง
สองร้อยนะคะ
สองร้อยอีกต่างหาก
สองร้อยก็เสียเงินหนูแล้วใจ
เอ้ย
แกมาไล่ให้เพิ่น
กำลังแกะมาไล่ออกให้เพิ่นอืมแกะมาไล่หักก็แล้ว
แกมาไล่เขาก็แล้ว
ก็เลยสิเอาไปเข้าบัญชีให้ลูกไปเอากินเด้อเท่าเอ้ยลูกเอามาให้แล้วกินในช่วงไอ้เศร้าซะบัดเนี่ย
เซ็ตตัวจนบ่ได้นอนอึดนอนน้ำเซ็ตตัวนี่ล่ะ
คืดนอนย่อนเสียดโตอ๋อคักขนาดธิดาเล่ายันแม่บ่เศร้า
ย่านแม่บ่หาย ย่าน ย่านบ่มีผู้พาเจ้าของไปงาน <laughs> ต้องขอบคุณลูกสาวค่ะดูแลเป็นอย่างดี
เอ่อ เอาซิมมึงกันนะ มันเข้มหรือมันจาง
ใส่ปลาแดกมาเนาะข้าวต้มเนี่ย
<laughs> ชิมมันก็ดู
อืมแซ่บของเบิ่นอยู่ตัวละ
แซ่บอยู่เนาะอืมอ่าแซ่บก็กินนะเท่าเด้อ
กำลังฟังฟังช่องไอ้อ้ายเจบ่าวลาว
เจ๊เบ้าเล่า
เพิ่นให้กำลังใจน้องธิดาลาว
<laughs> เออ
ในนามคนลาวคนหนึ่งเนาะที่ออกมาปกป้องแล้วก็ให้กำลังใจน้อง
อืม
ก็ต้องขอบคุณหลายๆค่ะ
อืม
ทุกช่องที่ลงข่าวเกี่ยวกับน้องธิดาลาวนะคะพ่อพูดกับแม่ผึ้ง
ให้กำลังใจหมดครับ
เขาไปเบิ่งเบิดค่ะบ่ว่าจะเป็นการติชมติเพื่อก่อเนาะเฮาก็เอาเขากลับมาปรับปรุง
ครับครับ ครับ
บ่ว่าผู้ใดสิติมาค่ะทางเฮาก็บ่เคยไป ไปบอกไปว่ามีแต่น้อมรับค่ะเพราะว่าหนึ่งน้องธิดาเป็นน้องใหม่
บ่ไปโต้แย้งครับ <laughs> น้อมรับ
ไม่มีประสบการณ์ในวงการเพลงมาก มีอีหยังที่พ่อพ่อแม่แม่สิซอยกันอ่าติชมเขามาเพื่อปั้นเพื่อเจียระไนลูกสาวคนนี้ซอยกันค่ะพ่อผู้กับแม่ผึ้งก็น้อมรับเอาเบิดเด้นะคะ ผู้ใดเอาไป
อันนี้ของผม
เฮ็ด reaction ไปเฮ็ดข่าวไปเว้านะคะเฮาก็จะตามไปกดไลค์ให้ บางที่ก็คอมเมนต์ให้ แต่ว่า
อันนี้
อ่าส่วนหลายแล้วจะเป็นการกดไลค์ให้มากกว่า เพราะว่าคันไปคอมเมนต์เดี๋ยวสิว่าอันมาอวยกันบ่นะ <laughs> ก็ต้องขอบคุณยูทูบเบอร์นะคะ แล้วก็ทีมข่าวสื่อมวลชนทุกช่องทางค่ะ ที่ให้ความสนใจแล้วก็ให้โอกาสน้องธิดานะคะ เป็นลางคนกับเป็นปากเป็นเสียงแทนเว้าความรู้สึกของพ่อผู้กับแม่ผึ้งอ่าเว้าแทนใจออกไป บางสิ่งบางอย่างคันเฮาสิเว้าเฮาก็มันก็บ่เหมาะสมนะคะ ไม่เหมาะสมที่จะพูดออกไปเดี๋ยวก็สิว่ามันมันเกินงามหรือเปล่านะคะก็มีนี่แหละค่ะพี่ๆทีมสื่อทีมหยังค่ะ ที่เพิ่นเบิ่งเหตุการณ์แล้วแล้วเพิ่นก็เอามาไล่ลำดับหนึ่งสองสามสี่โอ้มันเป็นมันไปมันมาสิเพราะเพิ่นวิเคราะห์แล้วแล้วเพิ่นก็ออกมาเว้านะคะก็เฮ็ดให้หลายๆคนได้เข้าใจในเรื่องของอ่ากระแสดราม่าในตอนนี้ว่าต้นสายปลายเหตุมันเป็นจังไดนะคะ ได้แก้แก้ต่างแล้วก็พูดแทนความรู้สึกของบ้านศรีวิไลพูดแทนน้อง พูดแทนพ่อภูแล้วก็แม่ผึ้งให้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ก็ตามที่พี่แม่ผึ้งเว้ากับหมายหมายถึงเรื่องอ่ากระแสดราม่าที่ผ่านมาเนาะแม่ผึ้งเพิ่นก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนที่อ่าเข้าไปให้กำลังใจแล้วก็เป็นกระบอกเสียงให้อีหลาเป็นให้กระบอกเสียงให้ครอบครัวศิวิไลก็คือตามที่แม่ผึ้งบอกคือเฮาก็ปล่อยผ่านอันไหนดีบ่ดีเฮาก็เอามาปรับปรุงคือแม่ผึ้งว่าอันนี้ก็ขอเป็นกระบอกเสียงกระบอกหนึ่งคือว่าบ่ต้องไปคิดหยังหลายให้กำลังใจครอบครัวศิวิไลทุกทุกคนเนาะให้สร้างสรรค์ผลงานออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งอ่าอีกอยากเห็นผลงานออกมาอีก แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ไอ้ครอบครัวศิวิไลบ้านนี้เพิ่นมีแต่ลูกสาวมีแต่ลูกสาวมีแต่คนเสียงดีๆได้ลูกสาวเราไอ้น้องคนหนึ่งอ่ะที่แม่น่ะก็เสียงดีไอ้อายุเก้าขวบนะลูกที่แม่ผึ้งเอามาดูแลน่ะก็เสียงดีคือกันร้องเพลงเอี่ยอะธิดาลาวน่ะเสียงดีคือกันกับเอี่ยเลยบ้านนี้มีแต่ครอบครัว อ่า ลูกสาวมีแต่ผู้แบบเสียงดีๆมีแต่ผู้เป็นตาฮักอีหลาธิดาลาวก็รู้จักความคักแม่บ่สบายก็ดูแลแม่อย่างดีต้มข้าวต้มอิหยังให้เป็นเด็กที่แบบว่า ถึงนางสิพูดแบบเด็กน้อยเนาะอาจจะพูดแบบจั่งซั้นจั่งซี้เหมือนแบบบ่รู้หยังแต่ว่าการปฏิบัติต่อแม่ต่อครอบครัวต่อผู้ที่มีพระคุณ คือแบบนางทำได้ทำเองโดยที่บ่ต้องบอกเอา มันจะมีคลิปหนึ่งที่อ่ะพ่อภูไอ้ย่างไปหาอีหาอีหลาเนาะแล้วก็ถามว่าอีหลาเฮ็ดหยังอีหลาบอกว่าซ้อมร้องเพลง แล้วก็ถามว่าอ่าถ้าเกิดงานกฐินอยากให้ไผมาแหน่อีหลาก็ว่าระหว่างพี่แอนอรดีพี่อาอายพี่อุ๋งอิ๋งอีหลาบอกว่าอยากอยากให้มาเบิดทุกคนเลย แต่ก็เพิ่นคือสิบ่มีไผมาดอกเพราะว่าเพิ่นมีงานหลายก็เว้าไปตามประสาเด็กน้อยคืออยากให้มาแต่แต่รู้ว่าเพิ่นก็คือสิมาบ่ได้เพราะเพิ่นมีงานหลายจั่งซี้นะพี่น้องเห็นแล้วก็แบบ แต่สิ่งที่นางก็เว้าไปนั่นแหละ แล้วพอผู้ก็ถามถ้าเกิดดราม่าคนว่าให้อีหลาจั่งซั้นอีหลาสิเครียดบ่อีหลาสิจั่งซี้บ่ก็เครียดอยู่แต่ว่าเขามาสองร้อยแบบคือเว้าคือเด็กน้อยแบบเด็กน้อยน่ะนะจะไปเซเว่นอย่างเดียว แต่ว่าบ่ได้คิดหยังแต่สิ่งที่เห็นชัดๆเลย เห็นชัดๆเลยว่า เดี๋ยวหนูจะไปต้มข้าวให้แม่ผึ้งแม่ผึ้งไม่สบาย นี่แหละพี่น้องคำคำนี้แหละเบิ่งดูล่ะ ถึงนางสิเป็นจั่งไอ้แบบจั่งใดล่ะเด็กน้อยเนาะคิดไปเว้าไปตามประสาเจ้าของ แต่สิ่งที่บอกออกมาจากปากจากใจคือเออวันนี้แม่ผึ้งไม่สบายเดี๋ยวหนูจะไปต้มข้าวให้แม่ผึ้งไปดูแลแม่ บอกได้เลยว่าเด็กคนนี้ มีความกตัญญูต่อผู้ที่เลี้ยงดูนางมา
บ่ค่ะ แล้วพ่อภูเมื่อยบ่ค่ะ
บ่เมื่อยดอก
อดเอาเด้อพ่อภูน่ะเมื่อยน่ะ เดี๋ยวถ้าหนูดัง หนูมีเงิน หนูสิเลี้ยงพ่อภูเอง อดเอาก่อน อีกจักหกสิบปี
พ่อก็ตายก่อนละ
นะมันจะเคยมีอยู่คลิปคลิปของพ่อภู เอฟ ซี ผู้ใดอยากรู้ก็ลองเข้าไปติดตามอ่าคลิปของพ่อภูเบิ่งไปสนับสนุนเพิ่นการสนับสนุนมันบ่จำเป็นต้องว่าโอนมาลัยก็ได้ คือเราแค่เข้าไปเบิ่งคลิปเพิ่นไปกดไลก์กดถูกใจกดแชร์ชอบตรงไหนก็กดแชร์แล้วก็อ่าบ่ต้องข้ามโฆษณาของเพิ่นแค่นั้นก็เป็นการสนับสนุนเพิ่นแล้ว ไปเบิ่งยอดวิวให้อีหลาส่ำนั้นก็คือเราเป็นการสนับสนุนเพิ่นแล้ว เพราะว่าถ้าเราบ่มีกำลังทรัพย์แบบหลายๆคือจั่งสิโอนมาลัยไปให้ถ้าผู้ใดมีหรือเพิ่นมีอยู่แล้วเพิ่นบ่เดือดร้อน มันก็เป็นสิ่งที่ดีเพื่อเพิ่นสิได้ไปสนับสนุนลูกไปเลี้ยงดูลูกเพื่อปรับปรุงให้มันดีขึ้น แต่ถ้าแบบคนอย่างเราบ่มีหยังบ่มีกำลังทรัพย์ขนาดนั้น สิ่งเดียวที่เราสิสนับสนุนได้ก็คือ ไปดูคลิป ไป support คลิป ไปดูยอดวิว ไปดูเพลง ไปเบิ่งเพลงให้เพิ่น บ่กดข้ามโฆษณาเพิ่น ให้เพิ่นมีรายได้ นี่ก็คือการสนับสนุนคือกัน เป็นการสนับสนุนหลักด้วยซ้ำเนาะเป็นสิ่งที่ดีๆ ที่เราจะอ่าสนับสนุนเพิ่นได้ทุกๆมื้อด้วยซ้ำคือจั่งแบบว่าจั่งใดล่ะ อ่าอย่างเราบ่มีกำลังทรัพย์เนาะเรายังก็ทำมาหากิน หาเช้ากินค่ำมีเรามีแค่โทรศัพท์ มีแค่เติมเน็ตเติมหยัง สิ่งที่เราสิสนับสนุนเพิ่นได้สิ่งที่เราสนับสนุนคนที่เราเราแบบมักได้ก็คือดูคลิปให้เพิ่นอ่าดูคลิปให้เพิ่นดูอ่ายอดวิวเบิ่งยอดวิวยอดเพลงอีหล่าให้เพิ่นโดยที่ไม่ข้ามโฆษณานี่ก็คือการเป็นการสนับสนุนทางตรงเลยเนาะถ้าเรามีกำลังทรัพย์จั่งใดเราจั่งว่ากัน อันนี้คือแบบว่าถ้าเราอยากสนับสนุนคนที่เรารัก แล้วก็ให้กำลังใจในเชิงบวก ให้เพิ่น เพิ่นเฮ็ดหยังมาเพิ่นอ่า อันใดเราก็เออเข้าใจเพิ่นเนาะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจขอเป็นแรงผลักดันขอเป็นกระบอกเสียงน้อยๆกระบอกหนึ่งอยากเบิ่งอีหล่าอยากเห็นอีหล่าธิดาลาวเติบโต แล้วก็สำเร็จในสิ่งที่อีหล่าปรารถนาสำเร็จในสิ่งที่อีหล่าตั้งใจ อยากเห็นในเร็วๆวันนี้ ขอเป็นกระบอกเสียงกระบอกหนึ่งและจะขอ support แบบนี้ตลอด อ่ะคลิปนี้ใกล้แล้วพี่น้อง ตอนนี้รอเบิ่งหมอลำสงคราม สงครามหมอลำเอาวอผิดอีกแล้ว สงครามหมอลำกำลังแบบติดคัก เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปใหม่รอบใหม่ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ถ้ามักเนาะแล้วก็ดูคลิปโดยบ่ผ่านโฆษณาเพื่อเป็นการให้กำลังใจสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ